สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหารถขนาดเล็กนะครับ ที่ราคาประหยัดประหยัดเรื่องการดูแลรักษาประหยัดน้ำมันคันนี้ผมแนะนำ Honda City เครื่องยนต์ขนาดเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นระบบหัวฉีดจับคู่กับเกียร์แมนนวล ห้า สปีด เข้าสนิทไม่หลุดไม่เด้ง บอดี้ตัวถังขนาดเล็กคล่องตัวเป็นรถที่ใช้งานเป็นประจำทุกวัน คันนี้เลยไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ อาจจะมีเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเพื่อเพิ่มความคุ้มค่ากับราคาค่าตัวรถสำหรับ City คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทก็สามารถขับได้ทั่วไทย มาดูกันที่รูปทรงรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ บอดี้จะมีขนาดเล็กเหมาะกับการใช้ในเมืองในตลาดหรือออกต่างจังหวัดก็ยังไหวพอได้ สภาพสีรอบคันดูดีก็จะมีซีดบ้างเป็นบางจุดนะครับ รถไม่เคยพลิกคว่ำหรือเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอน ได้บางได้แห้งสีสันถึงเราไม่เอาไปเก็บงานนะครับ ก็ไม่น่าเกลียดจัดว่าโอเคอยู่กับรถสภาพนี้ ล้อแม็กได้ของ ที อี สามเจ็ด เกือบแท้แต่ก็ไม่คดไม่ดุ้งลงตัวเข้ากับรถสีเทาสภาพยางแค่พอใช้ประตูทั้งสี่บานสนิทกับประตูคาดสีดำทางด้านข้างครบทั้งหกชิ้นมือเปิดประตูทางด้านนอกไม่แตกหักครบทั้งสี่บาน กันสาดทางด้านข้างเป็นของ City ตรงรุ่นกระจกสี่บานและกระจกบานหน้ารวมไปถึงบานหลังนะครับไม่แตกไม่มีสะเก็ดรอยหินมาทางด้านหลังคาบางๆไม่ผุภาษีพรบไม่ขาดฝากระโปรงทางด้านหน้าเป็นลอนเป็นสัน รับกับแก้มข้างไฟหน้านะครับจะเป็นไฟต่ำไฟสูงใช้งานได้ครบกระจังหน้าตรงรุ่นของ Honda กันชนหน้าสนิทจะมีรอยถลอกนิดนึงนะครับทางด้านมุมขวา ผมกล้าการันตีนะครับรอยถลอกแบบนี้ไม่มีผลต่อการขับขี่ทางด้านข้างของตัวรถก็จะมีทรงมีมุมรถมีเสน่ห์ได้บางนะครับได้ทรงทุกอย่างยังได้เดิมๆอยู่กันชนหลังแนบสนิทมีสปอยเลอร์หลังตรงรุ่นนะครับประดับไว้ให้หนึ่งชิ้นทรงโดยรวมของ Honda City คันนี้ทรงดีสีมีตำหนิเป็นบางจุดไม่เหมาะกับใครที่ชอบรถที่แบบว่ามีสีสัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ไม่เหมาะเพราะว่าสีมีตำหนิเป็นบางจุด แต่ได้บางทั้งคันไม่มีการซ่อมนะครับไม่มีผ่านการปะผุหรือโป๊หนามา เอาไว้ใช้งานเดินทางเอาไปทะลุทะลวงหรือว่าเอาไปใช้งานยังไงก็คุ้มจะเอาเป็นรถสำรองจ่ายตลาดพาพระไปกิจนิมนต์ส่งลูกหลานยังไงก็ผ่านแน่นอนสำหรับการเดินทางกับรถคันนี้ ไม่ต้องกังวลนะครับ ใครที่จะเอาคันนี้ไปเดินทางไกลใช้งานในชีวิตประจำวัน เพราะตรวจสอบรายละเอียดเครื่องยนต์เกียร์และช่วงล่างมาพอสมควร เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ความร้อนนิ่ง ตรวจสอบระบบความร้อนมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกังวล แบตเตอรี่ดี ไดชาร์จดี ระบบไฟคันนี้โอเค เรื่องช่วงล่างโละมาให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกหมากตัวหลักๆนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมด รวมไปถึงบูชยางอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับการใช้งาน เกี่ยวกับระบบช่วงล่าง เกี่ยวกับการทรงตัวคันนี้ดูแลจัดการมาให้แล้ว อะไรที่ไม่ดีไม่ได้คุณภาพเปลี่ยนมาให้เรียบร้อย สำหรับทางด้านภายในสวยสะอาดก็สมราคาเบาะคู่หน้าใส่ใหม่ของ บี โอ นะครับ พร้อมหุ้มหนังสีน้ำตาล เบาะคู่หน้าและเบาะคู่หลังก็จะเป็นสีเดียวกัน ตะเข็บและรอยเย็บต่างๆนะครับ เดินได้อย่างสวยงาม หัวเกียร์จะเป็นของเดิมมีฝาครอบดึงเบรกมือนะครับ จะเป็นแบบลายไม้จอสองดินดูหนังฟังเพลง พอแก้เหงา มีปีหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ซับอีกหนึ่งชุด แผงควบคุมแอร์ทางด้านหน้าตัวหนังสือทุกอย่างครับ ไม่ลบไม่ลอก ลูกบิดไม่ถลอก ไม่แตกไม่หักนะครับ พลาสติกคันโยกทุกอย่างยังอยู่ตำแหน่งเดิมยังอยู่ครบทั้งสามชิ้น ช่องแอร์สวยงาม ไม่หักคอนโซลหน้าไม่แตกลายงา ไม่มีรอยคราบกาวนะครับ สนิทสภาพดีพวงมาลัย power แบบเบาขับสบายของเดิมคู่ตัวโลโก้มีแต่ดัง แผงประตูยังไม่กรอบสภาพใช้ได้ ยังใช้ได้อยู่นะครับ ทั้งสี่บานคู่หน้าจะเป็นแบบกระจกไฟฟ้า ทางด้านหลังก็จะเป็นแบบมือหมุน มาทางด้านเสา เอ ทั้งสองฝั่งเป็นสีเทายังอยู่ในสภาพดี รวมไปถึงยางกันเสียงกันลมยังแนบสนิทกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบเมมนวลนะครับ ปรับด้วยมือ มาทางด้านหลังก็จะมีลำโพงอยู่ด้วยกันหนึ่งคู่นะครับ เป็นขนาด หก นิ้วเบาะตอนหลังก็นั่งสบายแอร์ทางด้านหน้าเย็นฉ่ำมาถึงทางด้านเบาะหลังแน่นอน เก๊ะกลางเปิดออกมานะครับ ก็จะมีวางแก้วได้สองใบทางด้านนี้นะครับ ก็สามารถใส่โทรศัพท์ แล้วก็วางแก้วเนติได้อย่างสบาย สรุปภายในสวยสะอาดระบบไฟคันนี้น้อยส่วนใหญ่จะเป็นแบบเมนนวลอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ กระจกมองกลางหลังตัวนี้นะครับ ก็จะมีกล้องหน้าและกล้องหลังติดตั้งมาให้แถมให้อีกหนึ่งชุด เปิดฝากระโปรงท้ายออกมาท้ายเดิมซอกเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุฝากระโปรงท้ายบางๆน็อตไม่เคยขยับด้านหลังพอเหลือพื้นที่ให้เก็บสัมภาระได้นะครับ แต่ก็จะมีตู้ซับอีกหนึ่งตู้ เอาแบบสั้นๆกระชับกระชับเลยนะครับ Honda City คันนี้สีเทาสภาพดีได้บางทั้งคัน สีสวยมีตำหนิเป็นบางจุดตามการใช้งานและกาลเวลาได้ล้อ ที อี สามเจ็ด เกือบแท้ได้เครื่องยนต์หัวฉีดแน่นๆ เครื่องดีเดินทางไกลได้แน่นอน เกียร์ดีไม่มีปัญหาไม่สะดุดไม่หลุดไม่เด้งได้ภายในที่สวยสะอาดได้เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบในราคาเพียงแค่ สี่ หมื่นห้าพัน บาท ใช้งานได้จริงราคานี้คุ้มมาก ออปชั่นประมาณนี้สภาพประมาณนี้กับราคาเท่านี้คุ้มมากนะครับ มาลองขับได้ที่เพชรบูรณ์หล่มสักโทรนัดหมายล่วงหน้าโทร ศูนย์ แปด สาม หก สาม หนึ่ง สี่ หก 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 มีบริการจัดส่งถึงบ้าน ค่าจัดส่งก็แล้วแต่ตามตกลง มาลองมาขับก่อนนะครับ ค่อยตัดสินใจ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ